สวัสดีทุกคนยามเช้าเพิ่งตื่น วันนี้มาถ่ายคลิป Free Fire เมื่อวานก็ถ่ายแหละ แต่มันลงไม่ได้เพราะไม่รู้วิธีการพากย์เสียงซ้ำ เพราะว่าลืมเปิดไมค์ ถ้าใครรู้สกิลดีๆก็บอก ก็นั้นบอกหน่อยนะ
Come on, let's see what's out there.
คลิปนี้ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่อยากกินไปเลย มีแต่คนตึงๆ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์ Tracking system on. Time to write history.
นะเพื่อนลงตรงนี้เลยนะเพื่อน ฮัลโหล
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ตรงนี้ตายคนแรกชัวร์
ได้ปืนแล้ว กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอเค ตอนนี้กำลังวิ่งไปที่บ้านใหญ่ ไม่รู้จะมีของอะไรให้เก็บอยู่บ้างไหมเนี่ย ถ้าบางช่วงเสียงหาย ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าปกติเล่น Free Fire ก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ว้าว เดี๋ยวขยี้ตาแป๊บ ตกใจ อุ้ย มาจากไหน
ช่วยด้วย
เราว่ามันตี้เดียวกัน ชัวร์ แต่งตัวเหมือนกัน
ใช้สกิลค้นหาและทำลายเลย
ช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วย
Time to write history.
โอเค เกิดแล้ว อาจจะมีเสียงซ้อนๆ หน่อย เพราะตอนนี้เอามือหน้าลำโพงไว้ ตอนนี้ก็กะจะเปลี่ยนวิธีการเปิดคลิป หรือถ้าใครอยากให้เปิดแบบไหนก็พิมพ์มาได้เลย แต่คลิปนี้ขอให้มีคนดูถึง 100 ได้ไหม ถึงจะไม่ใช่คนตึงแต่ก็มาถ่ายคลิปเรียวๆ ให้ทุกคนดู ทุกคนอยากให้เป็นแบบโชว์ตึงหรือถ่ายคลิปเรียว มันจะได้ปรับตัวถูก กำลังพูดกับคนดูอยู่เลย
ขอบคุณนะ กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ตอนนี้คือสนุก สนุกสุดๆ สนุก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
สนุกสุดๆ เลย เย่เย่เย่ ทำไมเวลาแบบกำลังคุยกับคนดูอยู่นี้มันจะโผล่มา แต่พอเวลาไม่ได้คุยมันไม่โผล่มาเลย แบบตั้งใจเล่น งงเหมือนกัน
ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย ตรงนี้ปลอดภัย ชุบหน่อย เวลาลุยแล้ว กำลังยึด airdrop
กดรู้รัวๆ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน ขอของหน่อย
Traffic system on. Time to write history.
มีคนเกิดและจะเป็นร้อยสี่มัน
วางประตูวาร์ปแล้ว เยี่ยมเลย ช่วยด้วย หน่อย กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ขอบคุณนะ
อุ๊ย มือชา
ขอของหน่อย
ตอนนี้คือวงมันแคบถึงแคบมากแล้ว เหลือคนแค่15คนเลยนะอ๋อเหลือแค่14คน ไม่ใช่เหลือแค่11คน
This mission accepted. ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เพื่อนตายอีกแล้ว
ตามมา ช่วยด้วย
Double kill.
ช่วยด้วย
ถึงจะตายบ่อยแต่ก็สู้ตาย
I told you my invention would bring you